ปูที่เขาท้องแล้ว
ครับ
แล้วเราเอาลูกเขาออกจากท้องเนี่ย
ครับ
เราเอาเขามาปล่อยลงเนี่ยเขาสามารถท้องได้อีกนะคะ
โอ้ท้องท้องได้เลย
ท้องได้ประมาณสี่สี่ครั้งนะคะ ที่เขาจะท้องได้โดยที่ไม่ต้องผสมพันธุ์เลย
เอ้าเหรอครับ
ค่ะ
เอ้า ทำไมมันเป็นอย่างนี้ยครับ
ค่ะ
ทำไมมันดีจังอ่ะ
มันมันดีตรงนี้แหละค่ะ
โอ้คือผสมพันธุ์ครั้งเดียว
ค่ะ
ท้องได้สี่รอบ
สี่รอบ
โอ้โห
อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์หรือให้ค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องดงจำปาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่สำเนียงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้เรามาเที่ยวฟาร์มปูนานะครับแนะนำนิดนึงครับผมฟาร์มอะไรครับผม
ฟาร์มบัณฑิตาฟาร์มปูนาค่ะ
ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ตั้งอยู่ที่อำเภอคอนสาร บ้านเนินพระจันทร์ค่ะ ตำบลห้วยยาง อำเภอคอนสารค่ะ จังหวัดชัยภูมิ
ครับผม ช่วงนี้เป็นยังไงครับอ่า ปูที่เราเลี้ยงไว้
ช่วงนี้ก็กำลังออกลูกเยอะ
ออกลูกเยอะ
ค่ะ
โอ
ออก้ลูกเยอะ
ออกลูกนี่มันตัวหนึ่งมันออกลูกได้กี่ตัวครับผม
ประมาณสามเอยสามร้อยตัวค่ะ ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งได้สามร้อยตัว
ค่ะ
โอ้โห พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของที่ ฟาร์มของพี่นี้มีเยอะไหมครับ
ก็มีเยอะค่ะ ช่วงนี้มีแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ แล้วก็
อ๋อ
ออกลูกมาเยอะช่วงนี้ค่ะ
ก็ก็มีพ่อแม่พันธุ์จำหน่าย
ค่ะ มีพ่อพันธุ์พ่อพ่อแม่พันธุ์จำหน่าย
ครับ
ค่ะ
อ่าแล้วอ่าพวก ปูเนื้อปูอะไรได้ไหมครับช่วงนี้
ปูเนื้อตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แต่ว่าพ่อแม่พันธุ์นี้ก็มีจำหน่ายอยู่เนาะ
ค่ะมีค่ะ
อ๋อแล้วแล้วถ้าเกษตรกรไม่อยากจะได้พ่อแม่พันธุ์อยากจะได้ลูกปูอย่างเงี้ยได้ไหมครับ
ลูกปูนี่ก็คือ ก็ต้องเอาไปทั้งแม่
อ๋อ
ที่อยู่ในท้องนะคะ
อ๋อก็ก็คือที่แม่เขาอุ้มท้องอยู่
ค่ะ
อ๋อ อันนี้ตัวหนึ่งนี้คิดยังไงครับผมหรือว่าเอาเป็นคู่
ถ้า ถ้ามีลูก
ครับ
ถ้ามีลูกอยู่ในท้องนี่ก็คือตัวละสองร้อย
ตัวละสองร้อย
ค่ะ
ก็คือได้ได้แม่ไปตัวหนึ่งแล้วก็ลูกอีกสามร้อยในท้อง
ลูกสามร้อยนี่คุ้มเลยค่ะ
โอ้โหคุ้มเลยนะเนี่ย
<laughs> คุ้มเลยค่ะ
แล้ว แล้วเราต้องไปเลี้ยงอีกนานไหมครับกว่าเขาจะโตขึ้นมา
ก็เอาไว้ในในกระมังอนุบาลน่ะประมาณหนึ่งเดือนค่ะค่ะ
ครับ หนึ่งเดือน
แล้วเราก็ หลังจากครบหนึ่งเดือนแล้วเราก็เอาไปลงบ่อหรือใครเลี้ยงบ่อดินก็ยิ่งดีเลยค่ะเพราะว่าเขาจะเจริญเติบโตได้ดีในบ่อดิน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วใช้เวลาอีกนานไหมครับกว่าเราจะจับขายได้หรือว่ากว่าเราจะเอามาเป็นพ่อแม่พันธุ์ต่ออีกได้
ก็ประมาณสี่เดือน
สี่เดือนอ๋อก็
สี่
ก็ก็คือรวมรวมในกะละมังหนึ่งเดือนแล้วก็เอาไปลงดินอีก
ค่ะ สามเดือนค่ะ
สามเดือน สามเดือนก็เริ่มเริ่มแล้วใช่ไหมครับ
เริ่มเริ่มขายเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้เลยค่ะ
อืมอายุประมาณนี้เขาก็เป็นพ่อแม่พันธุ์ได้เลย
ได้เลยค่ะ
โอ้โหอย่างนี้ถ้าเกษตรกรซื้อไปแค่ ตัวเดียวสองตัวนี้ก็เอ่อขยายได้เยอะเลยสิครับนี่
ค่ะ เอาไปเป็นถ้าสมมติเอาไปเป็นคู่
อ๋อเป็นคู่
ค่ะเอาไปเป็นคู่เงี้ยเขาก็สามารถเอาไปขยายได้เยอะค่ะ
ครับ อืม อ่าเวเวลาเขา คลอดลูกออกมาแล้วอย่างนี้อีกนานไหมครับกว่าเขาจะผสมพันธุ์ได้
ก็คือปูปูตัวปูที่เขาท้องแล้ว
ครับ
แล้วเราเอาลูกเขาออกจากท้องเนี่ย
ครับ
เราเอาเขามาปล่อยลงเนี่ยเขาสามารถท้องได้อีกนะคะ
อ๋อท้องท้องได้เลย
ท้องได้ประมาณสี่สี่ครั้งนะคะที่เขาจะท้องได้โดยที่ไม่ต้องผสมพันธุ์เลย
เอ้าเหรอครับ
ค่ะ
เอ้า ทำไมมันเป็นอย่างนี้ยครับ
ค่ะ
ทำไมมันดีจังอ่ะ
มันมันดีตรงนี้แหละค่ะ
โอ้คือผสมพันธุ์ครั้งเดียว
ค่ะ
ท้องได้สี่รอบ
สี่รอบ
โอ้โหย โอ้โหแล้วแล้วตลาดเป็นไงครับพี่
ตลาดก็โอเคนะคะก็คือตั้งแต่เอาปูลงมาลงนี้ก็ไม่พอขายเลยเพราะว่า
อืม
ที่เราเอาปูมาลงเนี่ย
ครับ
วันแรก
ครับ
ลูกค้าเข้ามาแล้ว
เอ้าเหรอครับ
ค่ะ
โอ้ขนาดนั้นเลย
ค่ะ
โอ้โห
ลูกค้าเข้ามาแล้วมาสั่งซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้ว
ครับ
ค่ะ
สอนไหมครับสอนวิธีเลี้ยง
สอนค่ะสอนสอนวิธีการเลี้ยง ปูเนี่ยเลี้ยง บางคนนี่ บอกว่าเลี้ยงง่ายเพราะว่าดูปูนำไร่นำนาเราแล้วมันมันก็
ครับ ครับ
ง่ายๆเนาะแต่ว่าพอเราเอามาไว้เขาเลี้ยงปูน้ำใสเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ต้องใส่ใจเขานิดนึง
ครับ
ค่ะ
โอ้โหอันวันนี้บรรยากาศดีนะครับ
<laughs> ฝนตก
สายฝน <laughs> อ้าวแล้ว
<laughs>
ผมเห็นไม้ไผ่นี่มันคืออะไรครับผมไม้ไผ่
กระบอกเหรอคะ
ครับผม
อันนั้นเวลาปูเขาท้องค่ะ น้องปูเขาท้องเนี่ยเขาจะเข้าไปอยู่ในกระบอกไม้ไผ่
ครับ
ค่ะเขาจะไม่ไม่มาสุงสิงยุ่งอะไรกับเพื่อน เขาจะไปอยู่โลกส่วนตัวของเขา
อ๋อ อ๋อคล้ายๆว่าเป็นรูให้มันใช่ไหมครับ
ค่ะเหมือนรูค่ะ
อ๋อ แล้ว แล้วมีอีกอันหนึ่งที่ผมเดินเข้าไป แล้วสำรวจเห็นว่ามันจะมีอะไรตะตะแกรงอะไรที่ครอบเนี่ยครับมันคืออะไรครับ
อ๋อ อันนั้นช่วงเวลาน้องเขาลอกคราบ
ครับ
ค่ะปูนิ่ม
ใช่
ค่ะเราต้องเอา เอาฝาชีอะ
ครับ
ไปครอบ
ออกไปครอบ
ครอบไว้ป้องกันเพื่อนเขาไปกัดไปกินค่ะ
อ๋อป้องกันอ่าตัวอื่น
ค่ะ
ที่เขาแข็งแรงกว่าที่มากัดกินใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
โอ้โอ้ยอันนี้เราต้องเอาใจใส่นะครับนี่
ค่ะก็ ใจใส่เหมือนกันค่ะ
<chuckles> พอสมควร
ค่ะ
รู้สึกว่ามันจะขยายพันธุ์ได้เร็วมากเลยเนาะ
ค่ะก็ ทีแรกทีแรกเราก็ว่าเอ๊ะทำไมเราเอามาเลี้ยงตอนช่วงกุมภา
ครับ
เราก็เอ๊ะทำไมปูเราไม่ท้องสักทีนะแต่จริงๆแล้วอ่ะ
ครับ
ปูมันท้องอยู่แล้วแต่ถึงว่าช่วงเนี้ยช่วงเมษาอะไรเงี้ยคือเขา
อ๋อ
เต็มที่ของเขาละ
อ๋อ
ค่ะเราก็ต้องสังเกตเขานิดนึงอะค่ะ
ครับ อันนี้ฟาร์มของพี่นี่เปิดมานานหรือยังครับ
ก็ตั้งแต่กุมภา
กุมภา
กุมภา
เอ่อ ตอนนี้ประมาณหกเดือนเนาะ
ประมาณ ห้า ห้าหกเดือนเนาะ
หกเดือนเนาะ
ค่ะ
ถ้าหกเดือนเห็นว่าได้ยินแว่วๆว่าหกเดือนนี้
<chuckles>
จะได้ค่าโรงเรือนคืนเกือบหมดแล้วใช่ไหมครับ หรือว่าได้หมดแล้ว
ค่ะ ก็ยังยังยังเหลือพวกล้อมรั้วนิดๆหน่อยๆอะค่ะ แต่ว่าช่วงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์พวกกระชังเกี่ยวกับปูนี่คือได้มาหมดละ
เออ อ๋อก็คือหกเดือนนี้คืนทุนเกือบหมดแล้ว
ค่ะ <chuckles>
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ
โอ้โห ถ้าเกษตรกรนำไปเลี้ยงนี้ จะหาซื้ออุปกรณ์ได้ที่ไหนครับหรือว่าที่นี่มีมีจำหน่ายให้
ค่ะ ที่นี่ก็มีค่ะ ถ้าถ้าสมมติว่าคนท่านไหนอยากจะลองเลี้ยง เอาไปทดลองเลี้ยง อย่างนี้ก็บอกเราได้ค่ะ
ครับ อ๋อเราเราเรามีกระชังให้ใช่ไหมครับเรามีกระชังไว้จำหน่ายให้เกษตรกร
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วอาหารล่ะครับ
อาหารนี่ก็คือถ้าเป็นอาหารลูกปูเนี่ยเราเรามีแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอาหารเม็ดอะไรเงี้ยเราสามารถไปซื้อตามท้องตลาด
เรามี ครับ
อาหารปลาดุกเม็ดเม็ดกลาง
อ๋อใช้อาหารปลาดุกได้เลยเหรอครับ
ค่ะ อาหารปลาดุกค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นลูกปูเนี่ยก็ต้องเป็นอาหารลูกปูอยู่
ครับ
ค่ะ
เอ๊ะอยากทราบว่าที่ฟาร์มของพี่เนี่ยใช้ปูพันธุ์อะไรครับที่มา
พันธุ์พระเทพกับกำแพงค่ะ
เออมีสองพันเหรอครับ
ค่ะ มีสองพัน
เอ๊ะมันแตกต่างกันยังไงครับผม
แตกต่างกันก็คือว่าพระเทพเนี่ยจะออกสีม่วง
ครับ
ค่ะ ตัวของพระเทพนี่ก็จะสั้นกว่าของของกำแพง
ครับ
กำแพงนี่เขาจะออกแดงๆแล้วก็ยาวๆ
ครับ
ค่ะ
อืมแต่ว่าก็เลี้ยงด้วยกันได้ใช่ไหมครับ
เลี้ยงได้กันได้เลยค่ะ
แล้วถ้าถ้าเราเอาไปใส่บ่อดินนี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ คือถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีบ่อดินเตรียมไว้แล้ว
ครับ
เรามีเรามีปู
ครับ
เราก็เอาไปลง
ครับ
เอาไปลงบ่อดินได้เลยเพราะว่าเขาจะโตเร็วมาก
ครับ ครับ
ค่ะ โตเร็วขยายพันธุ์ได้ไวกว่า
ครับ
บ่อกระชัง
อ๋อเขาจะโตไวกว่าแล้วก็ขยายพันธุ์ได้เร็วกว่า
ค่ะ ค่ะก็เอากระเบื้องค่ะ
อ๋อ
เอากระเบื้อง
เอามากั้นเลย
แอม กั้นกั้นขอบสระ ขอบสระนี่ป้องป้องกันเขาไต่ไต่ออก
ทำไมทำไมเราต้องใช้กระเบื้องอะครับ
ถ้าเป็นสังกะสีก็ไม่ได้
ทำไมครับ
สังกะสีมันก็ร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อสังกะสีก็ร้อน
อ่า
แล้วเราเราใช้ตะข่ายเขียวได้ไหมอะ
แต่ข่ายเขียวนี่เขาก็ไต่ได้ไต่ออก
อ๋อไต่ได้อ๋อ
จ้าขาเขาเกาะได้ <chuckles>
อ๋อตะข่ายเขียวนี้ก็ล้อมปลาได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ว่าสำหรับปูไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
โอ้ โห
ต้องเป็น
อืม
ต้องเป็นกระเบื้อง กระเบื้องเก่าเนี่ยค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
โอ้โหอย่างนี้ถ้าพี่น้องเกษตรกรอยากจะได้แม่พันธุ์เนี่ยเขาอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยมีมีบริการส่งไหมครับ
ก็ถ้าเกิดว่าสั่งเยอะ
ครับ
สั่งเยอะเนี่ย เราไปส่งให้ให้ได้ค่ะ
ครับ แล้วแล้วถ้าส่งออนไลน์นี่ได้ไหมครับหรือว่ายังไง
ออนไลน์นี่ต้องส่งไปรษณีย์ไทยนะคะ เพราะว่าเคอรี่เขาจะไม่ไม่รับส่ง
อ๋อ อ๋อ ถ้าเป็นเคอรี่เขาจะไม่รับ
พวก ไม่รับส่งพวกสิ่งมีชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อถ้าไปรษณีย์ไทยได้อยู่ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ๋อแล้วค่า ค่าจัดส่งนี้ก็คือคนซื้อออกเองเนาะแต่ว่าเราเราไปส่งให้ในราคานี้แต่ว่า
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ค่าคนส่งนี้ก็คือคนซื้อออกเนาะ
ค่ะ
โอ้ อย่างนี้ถ้าคนมีพื้นที่ไม่เยอะนี่ทำไงครับเลี้ยงได้ไหม
ก็เลี้ยงได้ค่ะเพราะว่า
ใช่ไหมครับ
คน คนที่เขามารับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปเลี้ยงอ่ะ เขามีบ้านอยู่ใน ในตัวเมือง
ครับ
ที่ชุมแพนะคะ เขาก็ไปเลี้ยงไว้ข้างบ้านเขา เอากระชัง
ครับ
อย่างเงี้ย สองสามกระชังค่ะ เลี้ยง
อ๋อก็คือใช้พื้นที่นิดเดียว
ค่ะ
แล้วอ่าพื้นที่นิดเดียวอย่างเช่นกระชังหนึ่งเนี้ยใส่ได้เยอะแค่ไหนครับ
อันนี้สองคูณสามเมตรนี่ใส่ไปหกสิบคู่ค่ะ
หกสิบคู่
ค่ะ
โอ้โหหกสิบคู่ก็
ร้อยร้อยยี่สิบตัว
ร้อยยี่สิบตัว อันอันนี้ร้อยยี่สิบตัวนี้ก็คือพ่อแม่พันธุ์เหรอครับ
ค่ะ พ่อแม่พันธุ์หมดเลย
อ๋อ ถ้าถ้าสมมติเราจะเอามาขุนล่ะครับ
เอามาขุนยัง ให้มันยังไงคะ
ใช่ ก็คือเอาเอาลูกมันมาลงกระชังหนึ่งอย่างเงี้ยเอาเอาลงเกินกว่านั้นได้ไหมครับ
อ่า ลูกมันนี่สามารถใส่ได้เยอะนะคะ เพราะว่าเขายังตัวเล็กอยู่
ครับ
แต่อันเนี้ยที่เราเอามาลงหกสิบคู่เนี่ยก็คือ มันตัวใหญ่มากแล้วมันเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ค่ะ
อ๋อเป็นพ่อแม่พันธุ์
ค่ะ
แต่ จริงๆถ้าจะเลี้ยงเชิงขายปูเนื้อจริงๆก็เป็นบ่อดินจะดีกว่าใช่ไหมครับ
บ่อดินจะดีกว่าค่ะขยาย
อ๋อก็ก็คือกระชกระชังพลาสติกอย่างเงี้ย กระชัง พี วี ซี อย่างเงี้ยก็คือเอาไว้สำหรับพ่อแม่พันธุ์จะดีใช่ไหมครับ
ค่ะ ชาปู เอาไว้สำหรับ เอาเป็นน้ำใส
ครับ
ค่ะ เราจะเลี้ยงปูน้ำใส
เอ๊ะปูน้ำใสน้ำขุ่นนี้มันมันต่างกันยังไงอะครับ
ก็คือปูน้ำใสนี่มันจะไร้พยาธิ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ สะอาดไร้พยาธิค่ะ
อ๋อ ถ้าถ้าปูน้ำขุ่นนี่ก็ก็คือเราไปเลี้ยงในสระอย่างนี้ใช่ไหมครับในในบ่อบ่อดินใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่ถ้าเป็นปูน้ำใสก็คือเลี้ยงในกระชัง
ค่ะ
อ้าวแล้วแล้วเวลาเรา จะจับส่งลูกค้าอย่างเงี้ยครับเวลาอยู่ในบ่อดินเนาะสมมติเราเลี้ยงบ่อดิน
ค่ะ
เลี้ยงเยอะๆเพื่อขายส่งลูกค้าเป็นกิโลอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทำยังไงครับให้เขาไม่มีพยาธิ
อ๋อ เราก็ต้องเอาเขาขึ้นมาจากบ่อดิน
ครับ
ค่ะ เอาเขาขึ้นมาเสร็จ แล้วก็เอามา เขามาไว้ใน กระชัง
อ๋อต้องเอามาไว้ในกระชังอีก
ค่ะ น้ำใส แล้วก็ให้เขา เหมือนกับฆ่าพยาธิกินพวก
อ๋อ
มะละกอสุก กล้วยสุก อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
อ๋อก็คือเอาผลไม้ให้กิน
ค่ะ ผลไม้ให้กินแล้วเขาก็จะถ่าย ถ่ายออกมาก่อน
ครับ
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งเราก็เป็นปูน้ำใสแล้วได้แล้ว
อ๋อแต่ถ้าเอาขึ้นมาจากบ่อดินเลยมารับประทานเลยนี่ก็คือไม่แนะนำใช่ไหมครับ
สะอาด ก็คือมันก็ทานได้นะคะ
ทานได้
ทานได้แต่ว่ามันพูดถึงว่าสะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมก็ไม่อะค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ถ้าจะให้ดีถ้าใครอยากจะบริโภคปูน้ำใสอย่างเงี้ยก็ต้อง
ครับ อ๋อ
ทำวิธีนี้
ก็ต้องเอามาพักไว้หนึ่งสัปดาห์ก่อนเนาะ
ค่ะค่ะ
โอ้โห
<chuckles>
ยอดนะครับ ฟาร์มนี้นะครับที่ให้เรามาเยี่ยมชมนะครับ
ค่ะ
โอ้ต้องขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ